โอ้ย มันเพิ่นให้กันซื่อๆ เด้ เฮ้ย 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 มันลงไม้ลงมือกันพุ้นต้นนี่แม่ เอาสิ เอา เฮ้ย เฮ้ย มึงเฮ็ดหยัง
ใส่หลังงอมจก
เฮ้ย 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 เป็นหยังเดี๋ยวนี้ เดี๋ยว มันเป็นอิหยังกันเดี๋ยวนี้บาดนี้ มันไปฆ่ากันจังได๋คะนี่ โอ้ หมอนี่แม่ เฮ้ย มึงฆ่ามันเฮ็ดหยัง มึงเฮ็ดมันเฮ็ดหยังอีอ้วนน่ะ เมียมึงอะ
ว้าย คันเขียวเว้ย
คันเขียวมึงก็จะไปลงไม้ลงมือตัว ตายละบาดนี้ลูกกูใส่ละมันเด้
มันไปตลาดอยู่ดิ
มันไปตลาด เอาแล้วมันเตะจังซั่นวะหั่น
เตะกำลังซ้อมตีเมียซื่อ
เออ เฮ้ย หาทั้งตับทั้งปอดมึงเอ้ย ซัวคัก เตะกะลังจนเหี่ยแตกเหี่ยแตนจนหมาเห่าจนจน
เอ๊ะ ซั่น มันมีวิธีเดียวเนี่ยที่ข่อยสิสู้มันได้ ยังไงข่อยสู้มันบ่ได้จักเทื่อนี่
เด็กน้อยหมู่นี่สูกินบุญจังได๋จังบ่มีซี้น มีลาบ มีก้อย โอ้ย บักเอ็น หมู่มึงขายอยู่บ่มื้อนี้ โทรดู โทรดู
ว่ามันมื้อนี้บ่แม่นวันพระ เขานั่นอยู่นะ เขาเขียงอยู่นะ
เออ ลองโทรมึงดู
ฮัลโหล เจ๊
ยังบ่ ยังบ่
อันผมว่าจะสั่งอันนั้นนะ
โอ้ย บัก มา มา มาคุย
คุย
โอ้ย
เอาหยังก็สั่งเอาโลด ข้อยก็ลืม
อยากได้ขาจักกันแหม โลละทำไมสิ
อย่าลืมจิ้มจุ่มไปเด้อ บอกเพิ่น จิ้มจุ่ม
แล้วเราก็เอาพวกอันซี้นสันคันแทนา แล้วก็อันพวกอันผ้าขี้ริ้ว จ้า จ้า ใช่ ใช่ เออ แล้วก็อันตาบช่วงอันมีไหม
ตาบช่วง
เออ จี่แซ่บๆ กัน
ครับ อันเอาโลโฮมๆ กันมานั่นแหละ
ขนม
บอกเพิ่นเอาเพี้ยแท้ด้วย
เออ เอาเพี้ยไส้ขอด
ของหมัก
โอ้ ได้ ได้ ได้เนาะ แล้วก็อันบีขมๆ นำ
อาบน้ำนะ ขออาบน้ำ
เออ
อุ้ย
ว้า ตัวนี้มาแน่ ต้องหนักกว่าหมู่
เอ้ย 100 คูณ 100 พุ้นนะ
เออ มึงอย่าปาก พ่อมึงสิได้ยิน
ชัวร์ตัวนี่ งวดนี้
กูว่ามาแน่ตัวนี้
เออ แม่ มื้อคืนข่อยฝันดีเด้ ฝันว่าเทวดาบ่หรือเทพารักษ์นี่ล่ะ มาเข้าฝันแสงหยาบๆ มาว่าสิมาขออยู่นำว่าซั่น
แม่นอีหลีติ
เออ ว่าสิมาให้โชคให้ลาภเด้อ แต่ว่าขอมาอาศัยไพเพิงอยู่ในเฮือนเฮานี่
โอ้ เพิ่นว่าจั่งซั่นอีหลีบ่บักหล่า
แม่น เพิ่นว่าสิมาสิงอยู่กกไม้ แต่ว่าคันเจ้าอยากได้หั่น ให้ไปขูดเอาเลย ได้แท้ว่าซั่น อยากได้จักตัวลาวก็สิให้ลาวว่า
โอ้ย โชคกำลังมาตัวหั่น เพิ่นบอกอยู่บ่ว่าอยู่ต้นใด
ต้นตะบองเพชรหลังเฮือน
ฮะ ต้นตะบองเพชร โอ้ย ห่ามึงเอ้ย
เออ คือเจ้าสั่งก่อนเลย สั่งก่อน
เอาเส้นหยังดีจ้า
ของข่อยหั่น หมี่ขาว
หมี่ขาว
หมี่ขาวน้ำตกพิเศษ
หมี่ขาวน้ำตกพิเศษหนึ่งจ้า
ของข่อยเด้อ เส้นเล็กเด้อ ขอลวกอ่อนๆ บ่ใส่น้ำ
เล็ก
กับ อ่อน เอาน้ำเปล่าบ่ใส่น้ำแข็งแก้วหนึ่ง
ทวนนะจ้า ของคุณผู้หญิงเนาะ ตกขาวเศษหนึ่ง ของคุณผู้ชายเล็ก บ่แข็ง บ่มีน้ำ อ่อนตัวช่วย
ครับ
แม่นบ่ ถูกต้องเนาะ
ถูก
เล็ก บ่แข็ง บ่มีน้ำ อ่อนตัวช่วย ตกขาวเศษหนึ่ง
เจ้าตกขาวยาย
โอ้ย ของเจ้าน่ะแฮงคัก บ่ใหญ่ บ่แข็ง บ่มีน้ำ อ่อนต้วยส่วย เฮ้ย แฮงคักกว่าข่อย
โอ้ย ปวดหัวบ่เก่าเล็กน้อยซุมื้อนี้เว้ย นี่ลูกเจ้าเป็นคือลูกข่อยบ่
อ้าว เป็นหยัง
คบหมู่คบพวกแต่ละคนแล้ว มาแต่ละหนัง จักแม่นญิงผู้ชาย สักลายเต็มตนเต็มตัวอยู่ จักลายเสือ จักลายมังกร ข้อยย้านลูกข่อยมันเป็นคือเขาอีหลีนี่เว้ย
โอ้ย อย่าไปว่าให้เขา ยุคสมัยของเขาเนาะ ของเขาก็อย่างหนึ่ง อันนี้มันของเขา ไปเห็นนั่น โอ้ มังกรอยู่ข้างเฮือนเฮาบ่หั่น
นั่นน่ะ มันเป็นหยัง
เอ้า ก็มีแต่ลายมังกรได้อ้อมข้างอ้อมแอวอยู่หั่น กูก็บ่เห็นไปกัดผู้ใดจักเทื่อได้ล่ะ จะไปหาตัดสินคนด้วยรอยสักแหม หมู่ลูกเด้ บ่แม่นหมู่โตเด้ มึงสิให้เขาใส่สิ้นใส่ผ้าสรงเพิ่นบ่มา
ไปไปไป
ยังพอ
แล้วไปแล้วนี่สิพาไปจกยาง
จกยาง
เออ
โอ้ย มื้อนี้ก็บ่ว่างดอก
เอา มึงสิไปหยัง
มีนัด หมู่นัดกินเหล้า
โอ้ย บักฮวกเอ้ย หากินแต่เหล้าแต่ยา เฮ้ย แดกลงไปแล้วก็ฮากออก บ่เสียดายเงินเสียดายทองบ่
สิไปเสียดายเฮ็ดหยัง ขนาดเจ้ากินข้าวเข้าไป เจ้าขี้ออก เจ้าเสียดายบ่ซั่น
ขี้ออกกูเสียดายบ่ซั่นบ่ติ
เออ
กูสิไปเสียดายเฮ็ดหยัง ฮะ กินข้าวลงไปแล้วมันเป็นการระบายออกเสียออก มันก็เป็นถ่ายนะ
นั่นแหล้ว แล้วข่อยสิเสียดายเฮ็ดหยังซ้ำฮากซื่อๆ ข่อยกินข้าวข่อยก็ฮากออก ซ้ำเป็นการขับของเสียคือกัน
ฮากเป็นการขับของเสีย
คือกันแล้วกับขี้